โดยคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับ เริ่มต้นเนี่ยคือท่านได้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมที่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านลงพื้นที่นครพนมและสกลนครนะครับนายกบอกว่าได้เห็นโอกาสที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้น และกล่าวถึงการลงพื้นที่ภูพานที่สกลนครเมื่อ 40-50 ปีก่อน ท่านก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องกลุ่มคอมมิวนิสต์และความไม่สงบนะครับซึ่งฝ่ายความมั่นคงมีการบริหารจัดการดีมากสามารถแก้ปัญหาให้จบลงแล้วครับฉะนั้นวันนี้ต้องมาสู้กับปัญหาความยากจนและต้องไม่กลับไปสู่ความขัดแย้ง นายกรัฐมนตรีย้ำนะครับอยากเห็นคนไทยมีความรักมีความสมัครสมานสามัคคีถ้ามีความเห็นต่างก็อยู่ด้วยกันได้โดยใช้เวทีที่มีความปลอดภัยเพื่อพูดคุยกันแก้ไขปัญหาใช้วงนักวิชาการในการพูดคุยสื่อสารกันอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
สมัยก่อนเนี่ย เรื่องของความที่ไม่มีความปรองดองเรื่องของคอมมิวนิสต์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันโหดร้ายนะ มันโหดร้ายวันนี้เราก้าวข้ามตรงนั้นมาแล้วเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนเราเองเราก็มีความปรองดองกันถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยก็อยากจะแล้ววันนี้มาลงพื้นที่ที่ภูพานด้วยก็มันเป็นการเตือนความทรงจำว่ามันเคยมีปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้เรากลับไปถึงจุดที่มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับพวกท่านก็ทราบดีอยู่ก็มีการขัดแย้งเกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาของสังคมครับ ที่มีคนหลากหลาย generation หลากหลายความคิดเข้ามาแต่ว่าผมเชื่อว่าระบบการปกครองของเราเนี่ย มีพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับทุกๆคนเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะครับ